ที่จะดูแลพระสงฆ์
การจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในวันพฤหัสบดีที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ กองบัญชาการกองทัพไทย เมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกา พลเอกวรพงษ์ สง่าเนตร ผู้บัญชาการทหารสูงสุด เป็นประธานการจัดกิจกรรมตักบาตรพระสงฆ์จำนวน หกร้อยสิบ รูป เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยมีผู้บัญชาการเหล่าทัพ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทย พร้อมด้วยนายทหารชั้นผู้ใหญ่ กำลังพลในกองบัญชาการกองทัพไทยและครอบครัว ส่วนราชการพลเรือน รัฐวิสาหกิจ และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม การจัดกิจกรรมตักบาตรพระสงฆ์จำนวน หกร้อยสิบ รูปเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของผู้บัญชาการทหารสูงสุด เพื่อให้กำลังพลในกองบัญชาการกองทัพไทย ประสบกนิกรทุกหมู่เหล่า รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ร่วมกันทำความดี และร่วมกันถวายพระพร ในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ให้ทรงมีพระพลานามัยที่แข็งแรง ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน และเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยสืบต่อไป